ตำแหน่งนี้ไม่มีใครโค่นได้ ไม่มีใครมาเพิ่มเติมเสริมเติมแต่งอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ ที่พูดถึงตำแหน่งนี้แฟนๆก็คงจะรู้กันดีนั่นก็คือตำแหน่ง opposite หรือว่าตำแหน่งบีหลังของเรานั่นเอง ในทุกๆปีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในประเทศการแข่งขันนอกประเทศการแข่งขันระดับโลกอะไรก็แล้วแต่นะคะตำแหน่งบีหลังของเราจะมี2คนนี้เท่านั้นคนดีคนเดิมบีมพิชา ก๊กรัมย์และโมเมธนัชชา สุขสดแฟนๆมองแอดมองก็ยังรู้สึกได้ว่าโอ้โห สองคนนี้นี่เหนื่อยนะคะเหนื่อยเลยนะคะใบเตยนะที่มากุบแก้วก็บีหลังแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ติดในสนามแรกนะคะยังเป็นคนดีที่ไม่มีใครโค่นล้มจริงๆอย่างบีมและโมเมถามว่าสองคนนี้กล้าประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนกล้านะคะคือเยอะบีมพิชยาประสบการณ์เยอะเล่นลีกอาชีพเยอะโมเมธนัชชา สุขสดประสบการณ์อาจจะน้อยกว่าบีมแต่พลังสายวากพลังการที่อยากได้ชัยชนะก็คือมีเพียบที่แฟนๆวอลเลย์บอลเห็นในลีกเกาหลีใต้โมเมนำทีมโอ้โห ระเบิดเลยค่ะไฟลุกในลีกเกาหลีใต้มากๆมันก็เข้ากันดีนะคะหลายๆคนปันใจไปให้โมเมธนัชชา สุขสดซะด้วยซ้ำว่าแบบเป็นบีหลังทีมชาติไทยที่แบบโอ้โหน่าจะอยู่อีกยาวแล้วก็ทำให้ทีมไทยของเราเนี่ยมีพลังขึ้นส่วนบีมก็ไม่ได้มีพลังสายวากอะไรเท่าโมเมแต่ตีฉลาดมากโอเคไหมดังนั้นสองคนนี้เลยยังเป็นคนดีคนเดิมในตำแหน่ง opposite ตำแหน่งบีหลังอยู่การแข่งขันรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่กำลังจะเกิดขึ้นทัวร์นาเมนต์ที่จะเริ่มเดือนมิถุนายนและมีการแข่งขันยาวประมาณอีกแบบ1เดือนกว่านะคะ 6-7 สัปดาห์เลยโค้ชออสก็พูดชัดว่าตำแหน่งบีหลังกับตำแหน่งหัวเสาเนี่ยจะสลับกันนะคะหมุนเวียนกันโมเมเนี่ยใส่รายชื่อไปบีหลังก็จริงแต่ในลีกเกาหลีใต้โมเมก็เล่นหัวเสานะคะโมเมก็อาจจะขึ้นมาเป็นหัวเสาเรียกได้ว่าสลับกันได้โค้ชออสฝึกซ้อมวางรูปแบบเกมวางทีมมาเรียบร้อยแล้วเราเห็น2คนเนี่ยในตำแหน่งบีหลังก็จริงแต่ว่ามันเป็นชื่อของตำแหน่งเท่านั้นนะคะแต่ที่จริงการลงเล่นจริงๆอ่ะมันจะมีการ rotate เยอะเรียกได้ว่ายืดหยุ่นกันในเกมยืดหยุ่นกันในทีมได้ค่อนข้างดีนะคะในการแข่งขันของทัพสาวไทยปีนี้แล้วก็ในการแข่งขัน VNL เนี่ยเป็นรายการแรกของทีมชาติไทยแอดอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยดูยังไงก็ต้องดูนะคะเพราะเป็นรายการแรกโค้ชคนใหม่รูปแบบเกมใหม่นักกีฬามีคนใหม่เข้ามาหลายๆอย่างเหมือนมันใหม่หมดแต่มันใหม่ในที่นี้เราเห็นถึงพลังเราเห็นถึงความแข็งแกร่งของปีนี้มากๆถ้าไม่ดูพลาดเลยนะคะมันจะแบบดูไม่รู้เรื่องเลยว่าฟอร์มของสาวไทยต่อจากเนี้ยทั้งปีเนี้ยจะเป็นอย่างไรดังนั้น VNL ต้องดูเรามารอดูเลยว่ารูปแบบเกมที่โค้ชออสวางไว้เนี่ยหัวเสาจะมีการสลับตำแหน่งกับบีหลังเซตเตอร์จะมีการใช้ใครบ้างเฟอร์ริสลาศรีทาเลิศเข้ามา น้องโบกัญญารัตน์ middle block เข้ามาใหม่ รูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนกับการที่เราเคยดูแค่ตัวหลักคนเดิมๆที่เราเล่นนึกออกปะดังนั้นนะคะ ปีนี้ถึงแม้ว่า opposite B หลังของเราเนี่ยจะมี 2 คนเหมือนเดิม บีพิชาก๊กรัมย์และโมเมธาจาสุขสด แต่เป็นการวางรูปแบบเกมที่โค้ชออสวางไว้แล้วว่าจะมีการสลับตำแหน่งผู้เล่นกัน ยืดหยุ่นกันระหว่างเกม และการวางแผนของโค้ชออสเนี่ยในการฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะคะ คือเราจำลองสถานการณ์จริงเลยนะคะ ว่าโปแลนด์เขาเล่นอย่างไร การจำลองสถานการณ์ว่าโปแลนด์เล่นอย่างไร ว่าตุรกี ว่าเบลเยียมว่าฝรั่งเศสเล่นอย่างไรเนี่ย โอ้ทุกคนคะแอดว่ามันมีแต่คำว่าน่าตื่นเต้น แล้วก็มีแต่คำว่าน่าดูสำหรับ VNL ในปีนี้ ดังนั้นแฟนๆวอลเลย์บอลไม่ต้องคิดมากนะคะว่าใบเตยเนี่ยทำไมไม่ติดในตำแหน่ง B หลังไปคู่กับโมเมแล้วก็บีมนะคะ แอดก็ยังพูดได้เลยว่ามันเป็นแบบนี้ทุกปีค่ะที่ โมเมธนัชชา สุขสด แล้วก็บีมพิชญา ก๊กรัมย์ติดในตำแหน่ง B หลัง 2 คนมาโดยตลอด ย้ำว่าโดยตลอดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าหัวเสาเราเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้น แต่ว่าหัวเสาเราก็เอาไปเต็มแม็กแล้วอ่ะออมสินก็ไปเฟอร์ริสลาก็ไป ใบเตยก็เลยอ่ะรอไปอีกสนามหนึ่ง ในปีนี้จะมีการสลับตำแหน่งผู้เล่นบ้างนะคะ ก็รอลุ้นความสนุก ความฮือฮาของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2025 แล้วมารอดูกันค่ะว่าสนามไหน Opposite B หลังจะเปลี่ยน หรือว่าปีไหน Opposite B หลังจะเพิ่ม อ่ะ รอลุ้นกันค่ะ เห็นแล้วสู้ๆนะคะ บีพิชญา ก๊กรัมย์และโมเมธนัชชา สุขสดค่ะ บีหลังสายวากทั้งคู่ของทีมชาติไทยอะทุกคน